สวัสดีค่ะทุกคนวิดีโอนี้นะคะจะเป็น challenge ออกกำลังกาย
ลีนไม่บวมก่อนปีใหม่ค่ะ
เราก็เหลือเวลาอยู่แค่นี้เท่านั้นแหละ เราไม่สามารถแบบผอมหรือแบบลดไขมันอะไรลงไปได้ตุ้มตามในช่วงเวลาเท่านี้หรอกนะคะ ดังนั้นเนี่ยเราจะมาลดความบวมกันดีกว่าบางทีอะเราไม่ได้อ้วนนะ แต่มันแบบใส่ชุดอะไรมันก็มีความบวม
มีความปริ้นออกมาจากตรงนู้นตรงนี้ดูอึดอัดแบบคับไปหมดอะไรเงี้ย
Challenge นี้นะคะ จะช่วยกำจัดสิ่งนั้นออกไป เดี๋ยวพอกดถัดไปนะคะ แม้จะมีคลิปออกกำลังกายให้นะคะ ที่อยากจะให้ทุกคนเนี่ยออก 3 วันต่ออาทิตย์นะคะจันทร์พุธศุกร์หรือว่าเว้นสัก 2 วันอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะเป็นวันละ 30 นาทีนะคะ ห้ามโกงนะคะ ห้ามโกงในที่
นี่คือไม่ใช่ออกน้อยนะ
แต่อย่าออกเยอะเกินไปหลายๆคนที่ออกกำลังกายหนักๆหรือว่าแบบ
พยายามที่จะ diet กิน clean กินเป๊ะชั่งน้ำหนักเป๊ะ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 ทุกอย่างอะไรเงี้ย
แต่ทำไมสุดท้ายร่างมันบวมนะคะ มันเป็นเพราะว่าบางทีเนี่ยเราอาจจะออกกำลังกายเยอะเกินไป สร้างความเครียดให้ร่างกายเยอะเกินไปนะคะ เมื่อร่างกายเราออกกำลังกายเสร็จเราต้องการการพักผ่อนแล้วก็ต้องการสารอาหารที่เพียงพอ
ไม่ใช่เอาแต่ออกกำลังกายหนัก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 เข้าไปเรื่อยๆแบบไม่เว้นวันเลยไม่กินให้มันดีไม่กินให้มันพอ
อันนั้นเนี่ยมันจะยิ่งทำให้ร่างกายของเราเนี่ยพังแล้วก็อักเสบ เวลาที่ออกกำลังกายหนักๆเกินไปเนี่ยนะคะ มันทำให้เรารู้สึกหิวโหยมากกว่าเดิม
แล้วมันทำให้เรายิ่งอยากกินของหวานของแป้ง
ไม่ต้องออกหนักนะคะ ออกกำลังกายเสร็จให้พักผ่อนนอนให้เพียงพอด้วยนะจ๊ะ ซึ่งคลิปที่แมทให้ไปเนี่ยนะคะ มันก็จะเป็น body weight ผสมกับ cardio นะคะ ดังนั้นเนี่ยก็จะค่อนข้างเสียเหงื่อเยอะพอสมควร มันก็จะช่วยให้ลดบวมได้ในส่วนหนึ่งนะคะ โซเดียม เค็ม มัน หวาน ทอด ขนม น้ำหวาน ชาไข่มุก กาแฟเย็น
ที่มันเป็นนมนมข้นๆ
น้ำอัดลมทั้งหลาย ออกกำลังกายแล้วนะคะ เราต้องการโปรตีนที่จะมาเสริมสร้างกล้ามเนื้อนะคะ แล้วมันจะทำให้เราไม่หิวระหว่างวัน ไม่รู้สึกโหย โปรตีนจากธรรมชาติเนี่ย
ก็มีไม่ว่าจะเป็นเนื้อสัตว์เนื้อปลาไข่นะคะเต้าหู้หรือว่าเห็ด
แต่ว่าถ้าสมมติว่าใครนะคะ กินแล้วรู้สึกว่ามันยังไม่พอ ก็ควรจะเสริมเข้าไปด้วยนะคะ ซึ่งตัวแมทเนี่ยทานเป็นโปรตีนผงนะคะ ยี่ห้อ Soulsis นะคะ เป็นโปรตีนจากพืช 100% นะคะ ส่วนผสมเนี่ยก็จะมีถั่วลันเตา ถั่วเหลือง แล้วก็ข้าวกล้องนะคะ สาวๆคนไหนที่เคยทานเวย์โปรตีนแล้วรู้สึกว่า
ตัวบวมท้องอืด
ตัวนี้นะคะทานแล้วลีนแน่นอนค่ะ ก็คือไม่มีน้ำตาลไม่มีคอเลสเตอรอลด้วยนะคะ ซองหนึ่งเนี่ยนะคะให้พลังงานแค่ 150 แคลอรี่เท่านั้นนะคะ แล้วก็ให้โปรตีนถึง 28 กรัมด้วยกันทุกคน เหมาะกับผู้หญิงมากๆเลยอะเพราะส่วนผสมของเขานะคะ คือมันมีทั้งคอลลาเจนนะคะ
นอกจากจะได้เรื่องผิวแล้วยังได้เรื่องข้อต่อต่างๆ
ช่วยเรื่องผิวแตกลายได้ด้วยทุกคน คอลลาเจนเนี่ยจะเข้าไปช่วยสร้างความยืดหยุ่นในผิวนะคะทำให้ผิวไม่แตกลาย มี L-carnitine ด้วย เหมาะมากๆเลยนะคะ ในการที่จะดื่มก่อนออกกำลังกายก็จะช่วย burn ไขมัน ช่วยแบบ lean ไขมันออกไปนำไขมันออกมาใช้นะคะ มากขึ้น และดื่มหลังออกกำลังกายเนี่ยเพื่อช่วยซ่อมแซมร่างกายกล้ามเนื้อของเรา
โอเค มาเริ่มออกกำลังกายกันดีกว่าค่ะ อย่าลืมนะคะทำตามกฎ 5 ข้อนี้นะคะ เพื่อได้ผลลัพธ์สูงสุด แล้วก็ฟังเสียงร่างกายตัวเองค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยค่ะ โอเค มาเริ่ม warm up ไปด้วยกันเลยค่ะ หมุนแขนไปด้านหน้านะคะ ทำไปพร้อมๆกับแมทเลยนะคะ ดูท่าแล้วทำไปเลยค่ะ การออกกำลังกายในวันนี้นะคะ จะไม่มีพักระหว่างกลางระหว่างท่าเลยนะคะ แล้วก็ระหว่างเซตก็ไม่มีพักเลย คือเราจะทำรวดเดียวนะคะ 15 นาที ดังนั้นเนี่ย อยากให้ทุกคนฟังเสียงร่างกายตัวเองนะ ถ้าไม่ไหวก็กดคลิปหยุดก่อนนะคะ โดยระหว่างท่าที่เราจะทำเนี่ยนะคะ เราจะทำเป็นท่า cardio เนาะ ซึ่งก็จะเปลี่ยนไปตาม combo ทั้ง 3 เซตนะคะ เดี๋ยวทำไปพร้อมๆกับแมทค่ะ จะได้ไม่งง โอเค ทีนี้เปิดสะโพกออกนะคะ กว้างๆเลย พยายามยืนทรงตัวไว้ให้ดีนะคะทุกคน ช่วง warm up นี่ตั้งใจนิดนึงนะ เพราะว่าการออกกำลังกายของเราในวันนี้ค่อนข้างที่จะ intense นะคะ การวอร์มร่างกายให้อบอุ่นเนี่ยสำคัญนะคะ เพื่อที่จะได้ลดการเกิดอาการบาดเจ็บได้นะคะทุกคน เปิดขาออกไปกว้างๆเลยค่ะ ท่านี้นะคะก็จะช่วยบริหารสะโพกของเรานะคะ ให้เตรียมพร้อมกับการออกกำลังกาย จากนั้นนะคะกางขากว้างๆนะคะ แล้วก็แตะสลับค่ะ จังหวะที่แตะสลับเนี่ยนะคะ อยากจะให้บิดหน้าท้องเยอะๆนะคะ แล้วก็รู้สึกตึงที่หลังขานะคะ พยายามแตะลงที่พื้นเลยนะคะ ลงต่ำที่สุดเท่าที่จะได้ค่ะ โดยที่ให้หลังเราตรงตลอดนะคะ แล้วก็เขม่วหน้าท้องอยู่ตลอดเวลาค่ะ บิดเยอะๆนะคะ แตะลงไปให้ต่ำๆให้ถึงเท้าเลยค่ะ ถ้าทำได้ ต่อมานะคะ เป็นท่า side lunge นะคะ ท่านี้นะคะก็จะรู้สึกยืดนะคะ ที่ต้นขาด้านในนะคะทุกคน ลงต่ำๆเท่าที่จะทำได้ค่ะ อีกนิดเดียวเท่านั้นเราก็จะจบ warm up แล้วค่ะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาเริ่มท่าแรกกันเลยนะคะ ท่าแรกเนี่ยเป็นท่า squat นะคะ แล้วก็ leg lift ค่ะ ยกขาขึ้นมาสูงๆเลยค่ะ squat ลงให้ต่ำที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะ มองตรงไปด้านหน้านะคะ แขม่วหน้าท้องตลอดเวลานะคะ อย่าให้หลังโก่ง จากนั้นยกขาขึ้นนะคะ เตะด้านข้าง จังหวะที่เราเตะด้านข้างเนี่ย เราจะรู้สึกถึงกล้ามเนื้อก้นของเรา กล้ามเนื้อสะโพกของด้านข้างนะคะ พยายามให้ตัวตรงอยู่ตลอดเวลานะคะ อย่าให้หลังโก่งเนาะ ทำต่อเนื่องนะคะทุกคน อีกแค่10วินาทีเท่านั้นค่ะ 5วิสุดท้ายค่ะ ต่อมานะคะ เราจะ jog in place นะคะ หรือว่าวิ่งอยู่กับที่นั่นเองค่ะ โดยท่านี้นะคะ ก็จะเหมือนเป็นการพักเบาๆนะคะ ด้วยการวิ่งอยู่กับที่ค่ะ ท่าต่อไปนะคะ จะเป็นท่า back lunge นะคะ แล้วก็ leg lift นะคะ ทุกคน ตอนนี้ยัง jog in place อยู่ โอเค เริ่ม lunge เลยค่ะ เตะไปด้านหลังค่ะ ย่อลงนะคะ ให้หัวเข่าของเราเนี่ยทำมุมกับพื้นประมาณ 90 องศานะคะ แล้วก็จังหวะที่กลับมา เตะขาไปด้านหลังนะคะ รู้สึกที่ก้นค่ะ สลับด้านกันไปเลยนะคะ ทุกคน ทำไปพร้อมๆกันเลยค่ะ 10 วิสุดท้ายค่ะ เก่งมากค่ะทุกคน เรามาถึงท่าที่ 2 กันแล้วนะ เตรียม jog in place นะคะ วิ่งอยู่กับที่ค่ะ ความตั้งใจของแมนนะคะ ที่ให้ระหว่างท่าเนี่ยมีการ cardio ไปด้วยเนี่ย เพื่อที่มันจะได้ burn สุดๆเลยเนาะ ในเวลาอันสั้นที่เราออกกำลังกายในวันนี้นะคะ เราจะได้ใช้ประสิทธิภาพของร่างกายให้เต็มที่ แล้วก็ burn ไขมันสุดๆไปเลย ท่าต่อไปนะคะ เตรียมตัวนะคะ in out squat jump นะคะทุกคน เริ่มเลยค่ะ กระโดดเข้าออกนะคะ ย่อลงต่ำที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะ โดยที่จังหวะที่เรากระโดดและย่อลงเนี่ยนะคะ หลังของเราจะต้องตรงตลอดเวลา แล้วก็เกร็งหน้าท้องนะคะ อย่าให้ก้นนะคะ ต่ำกว่าหัวเข่านะคะ ทุกคน เกร็งขาไว้ตลอดเวลาค่ะ เหมือนเราทำท่าสควอต แต่มีการกระโดดนะคะ แล้วก็ย่อลงเยอะๆ ทำให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้เลยค่ะทุกคน สู้ๆค่ะ 10 วิสุดท้ายค่ะมา ฮึบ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 เดี๋ยวเตรียม jog in place ต่อนะคะ โอเค วิ่งอยู่กับที่ค่ะทุกคน หายใจลึกๆนะ ทำไปด้วยกันเรื่อยๆค่ะ ถ้าเกิดสมมติว่าใครรู้สึกว่าแบบ เอ้ย เริ่มไม่ไหวอะไรเงี้ย ก็ทำให้มันเบาขึ้นนะคะ อย่าง jog in place เนี่ย ก็อาจจะทำถี่น้อยลงอะไรอย่างงี้ แต่ว่าถ้าใครยังไหวอยู่ก็ใส่ไปเต็มที่เลยค่ะ ท่าต่อไปนะคะ จะเป็นท่าคล้ายกระโดดเชือกค่ะ jump rope นะคะ โดยที่เหมือนเรากำลังจับเชือกอยู่นะคะ แต่จริงๆแล้วไม่มีเชือก เป็นเชือกในอากาศนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะ ซอยขาไปได้ให้สูงที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะ ถ้าเกิดสมมติว่าใครที่ไหวนะคะ ก็ให้กระโดดเลยค่ะทุกคน เหมือนกระโดดเชือกเลยนะ combo แรกของเราวันนี้นะคะ จะเป็น combo ที่ช่วยบริหารส่วนล่างของเรานะคะ ขาก้นต่างๆนะคะ แล้วเดี๋ยว combo ถัดไปเนี่ยจะเป็นการบริหารส่วนบนนะคะ คลิปนี้เนี่ยบริหารทั้งร่างกายเลยนะคะ 10 วิสุดท้ายค่ะมา โอเค วิ่งอยู่กับที่ค่ะทุกคน สู้ๆนะคะ ตอนนี้เป็นยังไงบ้าง เริ่มเหนื่อยกันแล้วใช่ไหม ต้องสู้ต่อไปนะทุกคน ต่อมานะคะ clap under thigh นะคะ ก็คือกระโดดตบนะคะ ใต้ขาค่ะ พร้อมแล้วเริ่มเลยค่ะ ไป ยกขึ้นมาสูงๆนะ ยกขึ้นมาสูงๆ เท่าที่จะทำได้นะคะ เหมือนกระโดดตบแต่ว่ามาตบใต้ขาแทนนะคะ ทุกคน ตอนนี้คือ burn สุดๆแล้วนะคะ คิดเข้าไว้นะคะ ว่าตอนนี้เรากำลังใช้พลังงานอย่างเต็มที่นะคะ เราก็จะได้ burn ไขมัน ส่วนที่มันเกินๆออกไปนะคะ จะได้ใส่ชุดสวยๆปีใหม่นะคะ ทำให้เต็มที่ค่ะมา ยกขาสูงเข้าไว้นะคะ ยกขาสูงเข้าไว้นะ clap under thigh นะคะ 10 วิสุดท้ายค่ะมา โอเค ต่อมานะคะ เราจะเปลี่ยนเป็น jumping jack หรือว่ากระโดดตบนะคะ เพื่อจะเริ่ม combo 2ค่ะ กระโดดตบค่ะทุกคน มามามาทำตามมันเลย ตอนนี้นะคะ มันจะเริ่มเป็น combo ของการบริหารร่างกายส่วนบนแล้วนะคะ ท่าต่อไปนะคะ เป็น shoulder press นะคะ แล้วก็ skipping ค่ะ ทำตามแมทเลยนะคะ ยกแขนขึ้นนะคะ เหมือนเรากำลังทำท่า shoulder press แต่ว่าเราไม่ได้ยกน้ำหนักเนาะ เราก็ซอยเท้าด้วยตลอดเวลาค่ะ ทำให้ได้ถี่ที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะ ท่านี้เนี่ยจะเริ่มร้อนหัวไหล่แล้วนะทุกคน ถ้าทำถี่ๆแล้วก็แบบตั้งใจทำจริงๆนะคะ สู้ๆค่ะทุกคน วู้10 วิสุดท้ายค่ะ โอเค ต่อไป jumping jack นะคะ กระโดดตบค่ะ combo 2ของเรานะคะ จะสลับด้วยการทำท่ากระโดดตบค่ะทุกคน burn เหมือนเดิม เพิ่มเติมคือใช้แขนเพิ่มขึ้นค่ะ ท่าต่อมานะคะ เดี๋ยวเราเตรียมทำนะคะ เป็น cross high punch ค่ะ โอเค ทีนี้ต่อยหมัดขึ้นไปสูงๆนะคะ สลับด้านกันค่ะ เหมือนจ้วงขึ้นนะคะ จากด้านล่างนะคะ เราจะใช้ทั้งไหล่นะคะ แล้วก็ bicep ของเรานะคะ แล้วก็บิดตัวไปด้วยค่ะ ใส่แรงเข้าไปให้เต็มๆเลยค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ เรากำลังบริหารส่วนบนกันอย่างเต็มที่เลยเนาะ combo แรกเราเล่นขาไปแล้วนะ ตอนนี้เราจะมาล้าส่วนบนกันต่อนะคะ ยังไหวอยู่นะคะ ทุกคนสู้ๆค่ะ มา ต่อยขึ้นไปสูงๆสูงๆสูงๆส่งแรงจากหัวไหล่นะคะ แล้วก็เกร็งแขนนะคะ ต่อยไปค่ะ อย่าลืมหายใจด้วยนะ อีกนิดเดียวเท่านั้นค่ะ 5 วิสุดท้ายแล้วเดี๋ยวเราจะ jumping jack กระโดดตบต่อนะคะ ไป กระโดดตบพอค่ะ มา สู้ๆสู้ๆ ถ้าใครไม่ไหวนะคะ ก็อาจจะกระโดดตบให้มันถี่น้อยลงนะคะ โอเค ถ้าต่อไปไม่เหนื่อยมากทุกคน เป็น bicep curl นะคะ แบบยกสูงค่ะ โอเค เริ่มเลยค่ะ เราจะวางแขนนะคะ ประมาณเท่าหัวไหล่นะคะ อยู่ในระนาบเดียวกันนะคะ แล้วก็ดึงแขนเข้ามาค่ะ ท่านี้นะคะ ส่วนที่จะต้องรู้สึกคือส่วนของหน้าแขนนะคะ พยายามเกร็งหน้าแขนตอนดึงเข้ามานะคะ เกร็งเยอะๆนะคะ แล้วก็ยืนให้ตัวตรงนะคะ เขม่าหน้าท้อง เกร็งหน้าท้องอยู่ตลอดเวลาค่ะ ท่านี้เนี่ยมันไม่กระโดดเนาะ ก็อยากจะให้หายใจกันอย่างลึกๆนะคะ เป็นการเก็บแรงไว้ทำท่าต่อไปค่ะทุกคน เกร็งที่หน้าแขนเยอะๆนะคะ ไบเซปของเรานะคะ แขนจะได้กระชับสวยๆค่ะ ใส่เสื้อผ้าออกมาจะได้แบบว่าสวยๆเนาะ สู้ๆค่ะ 5 วิสุดท้ายค่ะทุกคนมา กระโดดตบค่ะมา ได้พักแล้วนะคะ กระโดดตบเต็มๆเลย สู้ๆสู้ๆมา สูงๆสูงๆ jumping jack นะคะ ต่อมานะคะจะเป็น fast hook ค่ะทุกคน โอเค ทีนี้นะคะเราจะฮุกหมัดนะคะไปด้านหน้านะคะ เหมือนท่าคล้ายๆต่อยมวยนะคะ ฮุกมาจากด้านข้างนะคะทุกคน แล้วก็บิดลำตัวไปด้วยนะคะ โดยจังหวะที่เราบิดเนี่ยนะคะ เราก็ต้องเกร็งท้องด้วยนะคะ เหมือนกับว่าเราพยายามต่อยอะไรที่อยู่ตรงกลางอะค่ะ โดยการที่วาดหมัดมาจากด้านข้างนะคะทุกคน ท่านี้นะคะก็จะได้แขนและไหล่นะคะ ทำให้เร็วที่สุดนะคะ เท่าที่จะทำได้ เพราะว่ามันเป็น fast hook นะคะทุกคน เร็วๆเลย มา 10 วิสุดท้ายค่ะ อีกนิดเดียวเท่านั้นค่ะมา โอเค ทีนี้เราจะเปลี่ยนท่านะคะ เป็น high knee ค่ะ เพื่อจะเริ่ม combo ต่อไปนะคะ high knee คือวิ่งนะคะ คล้ายๆวิ่งอยู่กับที่ แต่ว่ายกหัวเข่าขึ้นมาให้สูงนะคะ และแขนและขาสลับกันค่ะ combo ต่อไปนะคะ จะเป็น abs combo หรือว่าบริหารหน้าท้องนั่นเองค่ะ โดยท่าแรกนะคะจะเป็น standing side crunch นะคะ ประสานมือข้างศีรษะนะคะ แล้วก็ดึงเข่าขึ้นมานะคะ ให้ชนกับข้อศอกค่ะ โดยจังหวะที่เราดึงขึ้นมาเนี่ยนะคะ เราจะรู้สึกที่ลำตัวด้านข้างนะคะ แล้วก็หน้าท้องของเราค่ะ พยายามยกให้สูงที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะ ยกขาขึ้นมาสูงๆเลยค่ะทุกคนมาหน้าท้องส่วนข้างกับเอวของเรานะคะ ตรงนี้เนี่ยจะได้สวยๆกระชับกระชับเนาะไม่มีอะไรปลิ้นออกมานะคะ 5 วิสุดท้ายค่ะมา โอเค high knee ค่ะทุกคน ยกเข่าขึ้นมาสูงๆนะคะ วิ่งเลยวิ่งเลย อันนี้เป็น combo สุดท้ายแล้วนะ combo นี้จะไม่ได้เหนื่อยเท่า 2 อันแรกนะคะ เพราะว่า combo นี้จะเป็น abs นะคะ หรือว่าหน้าท้องนั่นเองค่ะ high knee ขึ้นมาสูงๆเลยนะคะ และท่าต่อไปนะคะจะเป็น squat แล้วก็ wood chop ค่ะ เดี๋ยวเตรียมเริ่มท่าใหม่เลยนะคะ โอเค squat ลงนะคะ แล้วบิดตัวไปด้านข้างนะคะ เหมือนเราจะฟัน ฟันต้นไม้ค่ะทุกคน wood chop นะคะ ไปด้านข้างนะคะ แล้วก็รู้สึกที่หน้าท้องด้านข้างค่ะ แล้วก็เอวนะคะ ลงให้ต่ำที่สุดเท่าที่จะไหวนะคะ squat นะคะ ท่านี้เนี่ยได้ทั้งขาแล้วก็ท้องไปพร้อมๆกันเลยค่ะ บิดเยอะๆค่ะ มา บิดเยอะๆ สู้ๆค่ะทุกคน ฮึบฮึบ5 วิสุดท้ายค่ะ มา ยังไหวอยู่ ยังไหวอยู่ ท่าต่อไป high knee นะคะ เตรียมตัวนะ high knee ค่ะ ยกขึ้นมาสูงๆเลย ขอเข่าสูงๆนะคะ ทุกคน มองตรงไปด้านหน้านะคะ จังหวะที่ยกขาขึ้นมาเนี่ย เกร็งหน้าท้องอยู่ตลอดเวลาด้วยนะคะ เขม่วพุงอยู่ตลอดเวลา สำหรับใครที่งงว่าเกร็งหน้าท้องคืออะไร มันคือเขม่วพุงค่ะทุกคน เปิดไหล่นะคะ มองตรงไปด้านหน้านะคะ สู้ๆ ท่าต่อไปนะคะ จะเป็น standing crunch นะคะ เหนื่อยใช่ไหมล่ะ มา ดึงขาขึ้นมาค่ะ คราวนี้นะคะ เราจะดึงเข่าขึ้นมาตรงๆนะคะ เราจะได้บริหารหน้าท้องของเราค่ะ ดึงขึ้นมาตรงๆเลยนะคะ ขอให้เข่าสูงๆเท่าที่จะทำได้นะคะ พยายามนะคะ งอตัวเล็กน้อยนะคะ ให้ได้ใช้กล้ามเนื้อท้องของเรานะคะ ให้นึกภาพเหมือนเวลาที่เราทำ crunch แบบนอนนะคะ ส่วนที่เราบริหารเนี่ยคือตรงนั้นเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีการงอตัวเล็กน้อยนะคะ เพื่อให้รู้สึกที่หน้าท้องของเราค่ะ มา 10 วิสุดท้ายค่ะ เขม่าท้องไว้เยอะๆนะคะ เกร็งไว้นะคะ ให้ใช้กล้ามเนื้อท้องเต็มๆเลยนะคะ โอเค ให้นี่ค่ะ มาทุกคนสู้ๆ บอกแล้วว่าคลิปนี้ intense สุดๆนะคะ ถ้าใครไม่ไหวกด pause ได้นะคะ แต่ถ้าใครไหวทำให้จบ แล้วพอจบรอบแรกนะคะ ให้พัก 3 นาที จากนั้นทำอีก 1 รอบค่ะ รับรองว่า burn สุดๆ ท่าต่อมานะคะจะเป็น standing toe touch นะคะ ยืนนะคะ แล้วก็เตะขาขึ้นมาค่ะ ให้แตะกับมือค่ะ รู้สึกที่หน้าท้องนะคะทุกคน คอมโบนี้จะหน้าท้องล้วนๆเลยนะ ตอนนี้ก็จะเริ่มเมื่อยกันแล้วล่ะ แต่ว่าก็ดีมากเลยนะคะ เพราะว่าเราได้บริหารทั้งไม่ว่าจะเป็นส่วนล่างส่วนบน แล้วก็แกนกลางครบเลยนะคะ ในคลิปเดียว นอกจากนี้เนี่ยแถมได้ burn สุดๆด้วยนะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยรับรองว่าเหงื่อจะต้องไหลกันแล้วใช่ไหม ถ้ามันดูเหมือนง่ายนะ แต่มันเหนื่อยนะทุกคน ถ้าเกิดสมมติว่ายิ่งเราเกร็งกล้ามเนื้อให้ได้โดนและถูกต้องเนี่ยสุดๆเลยนะคะ10 วิสุดท้ายค่ะมาแล้วเดี๋ยวเราจะสลับกับ high knee นะคะ ใกล้จะจบแล้วค่ะทุกคน สู้ๆค่ะ เดี๋ยวจะได้พักแล้วนะ high knee ค่ะมา ฮึบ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 ท่าต่อไปนะคะจะเป็น standing ab twist นะคะ กระโดดบิดไปมานะคะ ยกแขนขึ้นมาเลยค่ะ แล้วก็บิดไปซ้ายขวานะคะทุกคน บิดเลย บิดเลย บิดเยอะๆนะคะ กระโดดให้ถี่ๆนะคะ อีกนิดเดียวเท่านั้น คลิปนี้จะจบแล้วทุกคน เดี๋ยวจะได้พักนะคะ แล้วเดี๋ยวทำอีกหนึ่งรอบนะ ก็จะเท่ากับว่าวันนี้เราได้ออกกำลังกายถึง 30 นาทีนะคะ เป็น 30 นาทีที่แบบ ก็ burn สุดๆอะบางคนก็อาจจะรู้สึกเริ่มทรมานแล้วนะคะ แต่อยากจะให้สู้ๆ เพราะว่าใกล้ปีใหม่แล้วทุกคนเราทำได้ จริง เราทำได้ อีกนิดเดียว สุดยอดค่ะทุกคนเก่งมากๆนะคะ พัก 3 นาทีแล้วก็อย่าลืมกด repeat คลิปนี้อีกรอบนึงนะคะ สู้ๆ บ๊ายบาย